คำถามประกันสังคม Rewrite
ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวนเงินสมทบเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จะได้บำนาญปัจจุบันเนี่ยนะครับได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย
สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าเงินชราภาพนะครับมีการเก็บเงินสมทบนะเริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองเท่ากับปัจจุบันคือ ยี่สิบสี่ ปีโดยประมาณเงินบำนาญชราภาพนะครับคุณจะได้รับสิทธิ์นี้เมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละ ยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นสุดเราไปดูตัวอย่างกันอ่าไม่ใช่ตัวอย่างไปดูจากโจทย์กันนะครับจากโจทย์ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกินสุดคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับเท่ากับ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับโดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับสูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก สามตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ หนึ่ง อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับที่เกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับจะคิดเศษเดือนด้วยนะครับก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลยทีเดียว นะครับซึ่ง หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจาก สิบเอ่อมาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละ นะครับเอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับมันตัวเลขเดิมตัวเลขเดียวกันแค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับบวกกันอ่านี่คือข้อดีของการปรับใหม่ตัวตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับอันนี้มีโปรแกรมให้ นะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย สามตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไร เอาแนะนำคำง่ายๆ คือเงินเดือนของคุณเทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะหารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับ แล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับ เพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับ ข้อมูลนะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิโรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ สปสที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับ หรือ สี่สิบ นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตนนะครับ ข้อที่ส่วนส่วนที่สองนะครับ จะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับ จะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ หลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับ เงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะคัดสรรเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับ เกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับ คำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับ มาตรา สามสิบสาม มากมาย เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับ มันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับ หรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับ ยันสุดท้าย ยันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ